สวัสดีครับ อันนี้ก็ข่าวดีนะครับ E N C นะครับ เป็นสินค้าที่สวยงามมากเข้ามาในเป็นก๊อก สิบเก้า Gen ห้า ที่ถามหานะครับ ก็ราคาเปิดตัวไปเพียง สามพัน บาทนะครับผม ก็พร้อมเล่นเราแถมลูกให้พันนั่นเลยครับผม เป้าสิบแผ่นแล้วแก๊สสีส้มนี่แรงมากนะฮะ ก็เอาพร้อมค่าส่งฟรีครับ นี่เป็นแจ็ค Gen ห้า นะครับ เราผมแกะเลยนะครับผม ไม่พูดทำเพลงนี่ก็มันเป็นร่องลึกด้วยนะ สวยงามเหมือนเหมือนสมจริงนะฮะ นี่ฮะ ของก๊อกเลยครับผมเนี่ยต้องแกะออกมาได้นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมทำการชั่งน้ำหนักก่อนเนาะ แล้วค่อยไปเนี่ยสมจริงนะฮะงานดีนะครับราคาไม่แพงด้วย <laughs> ถูกกว่ายี่ห้ออื่นนะฮะยี่ห้ออื่นจะแพงนะบางยี่ห้อ นะครับอ่าเป็นงานจีนเนาะ E N C ก็เป็นเหมือนปืนไฟฟ้านะ นี่เท่าไหร่
หกแปดห้า
โอเคนะครับอ่า เป็นห้านะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ทำการรีวิวลองยิงให้ดูนะครับอันนี้ก็ค้างสไลด์เป็นปกติเลยครับผม ก็ฉีดซิลิโคนเนาะอ่าบำรุงรักษา Gen ห้านี้น่าสะสมนะครับเป็น gen ใหม่ล่าสุดเนาะปกติจะเป็น gen สามนะฮะของ W นะฮะนี่เราก็ฉีดตัวนี้ได้เลย นะครับแก๊สนี้ก็แรงด้วยนะครับแก๊สสีส้ม เราไม่ต้องเปิดฝาเหมือนของ W นะครับผม งานของ E N C งานดีฮะ ใช้ได้นะครับผม สนใจก็ทักมานะครับ น่าสะสมครับเป็น gen ใหม่ล่าสุดนี้จะยอมรับว่า <laughs> นานๆจะได้มาทีทำทีมก็หายไปเลยฮะก็ไม่ไม่มีมาครับ ครับนี่เพิ่งได้มาแล้วก็รีบเอามาให้ลูกค้าเนาะ นะครับสนใจก็ทักที่ร้านบีกันเราครับงานส่งจริงนะครับคุณภาพดีจริงราคาไม่แพงนะครับ ผมวัดความแรงด้วย ความแรงน่าจะเข้าสนามได้ด้วย ยิงเล่นได้นะฮะโอเคนะครับผมวัดความแรงไปแล้วครับ โอ้โหสามสองศูนย์ดังด้วยนะฮะ นี่สามหนึ่งหกโอ้โอเคนะครับถือว่าแรงมากนะครับผมก็ยิงเป้าไปเลยครับโอเคนะครับผม โอ้โหกระเด้งกลับมาเลยโอเคครับสนใจทักครับก็ E N C ก๊อก สิบเก้า Gen ห้า รุ่นใหม่ล่าสุดเพียง สามพัน บาทสนใจทักที่ร้านบีกันพะเยานะครับ เราพร้อมส่งทุกวันครับ